นะคะบีจะมาเปิดกล่องรีวิวของกันค่ะ สวัสดีค่ะ แม่บีนะคะ บายเพจแม่บีบรรจุภัณฑ์นั่นเองค่ะ วันนี้ค่ะบีจะมาทำการเปิดกล่องรีวิวของนะคะ ให้ทุกๆคนนะคะได้ดูกันนะคะว่าสินค้าที่บีสั่งมานะคะ มีอะไรที่โดดเด่นสะดุดตาจนทำให้บีนะคะต้องสั่งมาเพื่อที่จะมาเปิดนะคะรีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ เพราะว่าบีรู้สึกว่าสินค้านะคะการที่เราจะซื้อสินค้าอะไรบางอย่างนะคะ มันจะต้องมีอะไรที่ดึงดูดถูกไหม ดึงดูดสายตา ดึงดูดคนเห็นนะคะ ที่ทำให้เขานะคะอยากซื้อ อยากซื้อมาทานถึงแม้ว่าจะเป็นสินค้าที่เราไม่ชอบทาน ไม่อยากกินเลยก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าเห็นแพ็กเกจ เห็นการออกแบบ แพ็กเกจจิ้ง เห็นตัวสินค้า เห็นการรีวิวแล้ว ต้องซื้อ เข้าใจไหมคะ ตรงนี้เลยค่ะ มันเป็นจุดเด่นหรือเป็นจุดขายสำคัญเลยนะคะ ที่ บีอยากให้ทุกคนนะคะ ได้ ลองดูกันนะคะ ว่าเขามีกลยุทธ์อย่างไร เขามีการออกแบบดีไซน์ที่แตกต่าง แปลกแหวกแนวจากคนอื่นๆตรงไหนนะคะ ถึงทำให้มันเตะตาแล้วก็สะดุดใจ จนทำให้บีจะต้องสั่งมาในครั้งนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า ของข้างในกล่องนี้นะคะ จะเป็นอะไรนะคะ เปิดให้ทุกคนได้ดูกันใน อี พี นี้นะคะ ซึ่ง ดูจากตัวกล่องก่อนนะคะ ดูดูสิคะ เห็นไหมกล่องที่เขาเขาเขาใส่ใจรายละเอียดมากนะคะ ตั้งแต่กล่อง กล่องพัสดุเลยค่ะ ก็คือเห็นไหมมีดีไซน์ที่แตกต่างนะคะ มีลาย polka dot นะคะ มีการแปะนะคะ ระวังแตกนะคะ ชำรุดมาเรียบร้อยเลยนะคะ คือแพ็กเกจด้านนอกนี่คือดูดีมากๆตั้งแต่แรกเห็นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันค่ะว่าสินค้าด้านในนะคะ จะเป็นอะไรค่ะ แล้วมีความน่าสนใจตรงไหนนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเปิดแล้วนะ คือกล่องอ่ะ น่ารักจนแบบเราไม่อยากทิ้งกล่องเลยอ่ะ <laughs> คือมันเป็นอย่างเงี้ยค่ะ คือมันแบบ เราเห็นแล้วเราแบบชอบเลยสะดุดตาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตั้งรักเขาเรียกนะ รักแรกพบเลยใช่ไหมคะ เห็นครั้งแรกก็รู้สึกสะดุดตาเลยนะคะ อ่า นี่ค่ะ เปิดมาแล้วนะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ เห็นไหมคะ ก็คือคอนเฟลกใช่ไหมคะ คอนเฟลกเคลือบคาราเมลเนาะ ที่ตอนนี้เขากำลังฮิตกันมากๆเลยใช่ไหมคะ ที่แบบทำขายแล้วก็สร้างรายได้ให้หลายๆคนได้แบบเป็นอย่างดีเลยนะคะ ทั้งอาชีพหลักอาชีพเสริมก็หันมาทำตัวนี้ได้นะ เพราะว่าหนึ่งคือทำง่ายนะคะ ไม่ยากแล้วก็ใช้เวลาไม่นานใช่ไหมคะ ตัวนี้เลยค่ะ แล้วก็ลงทุนไม่สูงด้วยใช่ไหม นี่เลยเขาก็บีสั่งมาสองไซส์นะคะ แบบนี้เขาก็จะมีการห่อกันกระแทกมานะคะ เรียบร้อยเลย นะ แล้วก็มีโอ๊ยน่ารัก ดูสิเขาใส่ใจรายละเอียดมากๆเลย เขาใส่ใจมากๆเลยนะคะ เขาก็จะมีเป็นแบบการ์ดมานิดนึงนะคะ Enjoy Life is Conflict นะคะนะ แล้วก็จะมีแบบตัวเอ่อสับเขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อวัตถุดิบใช่ไหมคะ ว่าเขาใช้อะไรบ้างนี่เห็นไหม น่ารักมากเลยอะนะ แล้วก็มีช่องทางช่องทางการติดต่อซื้อสั่งซื้อนะคะนะ คือเขาแบบเก็บรายละเอียดน่ารักมากนะคะนะ แล้วเขาก็มีบอกด้วยนะว่าเออกินอย่างไรให้ฟินอะไรอย่างเงี้ยมีคำแนะนำมาด้วยนะคะ คือหยิบใส่ปากก็เพลินอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าจะใส่นมสดก็ก็อร่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะคือแบบน่ารักมากเก็บรายละเอียดดีมากเลยนะคะอ่ะ นี่เลยค่ะ นี่คือแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นถ้ามองถ้าบีมองนะคะ คือมันเป็น กลยุทธ์นะทางการตลาดที่ที่ดีอย่างหนึ่งเลยนะคะ ตัวนี้นะทำให้คนแบบจดจำแล้วก็ประทับใจตั้งนี่เลยสองไซส์ด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นี่นะคะสองไซส์นี้นะ เดี๋ยวบีจะเริ่มจากการแกะ แกะก่อนนะ ดูแบบดูดีมีอะไรใช่ไหมคะนะ นี่สวยไหมสวยมากเลย สวยมากบอกเลยว่าเป็นแบบเป็นสไตล์ที่บีชอบมากเลยนะคะ คือแบบเรียบหรูดูดี สีสันไม่ได้ฉูดฉาดนะคะ แต่มีความคลาสสิก มีความคลาสสิกมากๆนะคะ นี่เลยค่ะ อืม ตัวนั้นชิคนี่นะคะ เป็นสองไซส์นะคะที่บีสั่งมา นี่เลยสองไซส์นี้นะคะ อันนี้นะคะบีไม่แน่ใจว่ามันกี่กรัมเนาะ ตอนสั่งก็ไม่ได้ดูนะคะ แล้วก็จำราคาไม่ได้ด้วย <laughs> เพราะสั่งไปแล้วนะคะ ยังไงเดี๋ยวบีจะใส่ตัวขนาดแล้วก็ราคาให้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะ นี่นะคะดูดูตัวแรกก่อนนะคะ แพ็กเกจเขานะคะสวยมากเนาะ เป็นพลาสติกเนื้อ พี เอส นะคะ ดูเลยเป็น พี เอส ใสนะคะ แข็งๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ เป็นฝาเนื้อด้านนะคะ สีดำเนาะ เป็นฝาเกลียวนะคะ ดีไซน์ของเขาเนี่ย เขาไม่ได้มีสติกเกอร์เห็นไหม เหมือนคนทั่วไปใช่ไหมคะ แต่เขาใช้แค่สติกเกอร์ด้านบนนะคะคาดทำให้ดูคลาสสิกดูแบบเรียบหรูมากยิ่งขึ้นดูมีราคามากยิ่งขึ้นนะคะนะแล้วก็สังเกตไหมคะ ด้านในนี้เห็นไหมคะเนี่ยแหละค่ะคือจุดที่สะดุดตาบีมากๆเลยเนาะเขาอ่ะใช้ตัวเป็นเขาเรียกกระดาษอะไรกระดาษสีน้ำตาลนะคะ คือมามาปริ้นนะคะหรือว่ามาสกรีนเนี่ยเป็นโลโก้นะคะแล้วมันก็จะมีช่องว่างๆตรงนี้ค่ะกลมๆให้มันเห็นสินค้าด้านในเป็นคอนเฟลกถูกไหมคือมันเลยดูแบบดูเก๋เนาะแล้วข้างในเป็นคือแบบอยู่ในกระดาษหมดเลยนะคะสินค้ารายละเอียดอะไรเงี้ยค่ะโลโก้คือแบบอยู่ในกระดาษหมดเลยเก๋มากแล้วก็กระดาษนี้นะคะอยู่ข้างในกระปุกอีกทีนึงค่ะเนาะเก๋เนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาลองชิมด้านในดูนะคะเดี๋ยวบีจะลองเปิด คือแบบแพ็กเกจน่ารักจนบีไม่อยากแบบไม่อยากแกะเลยอ่ะดูดิ ไม่อยากแกะเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เห็นไหมก็จะเป็นฝาเกลียวนะคะแบบนี้ นี่เลยเห็นไหมคะเปิดมาก็จะเจอคอมเฟลกแบบนี้เลยนะคะแล้วก็เป็นฝาเกลียวแบบนี้นะคะ อ่าของเขาเนี่ยจะใช้ตัวน้ำผึ้งนะคะในการทำนะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีความหนึบๆนะ อืม หอมมาก หอมมากสิ่งแรกที่กินเลยคือหอมแล้วก็ มีความกรอบ หนึบมีความหนึบๆนะคะอืมอร่อยมาก เหมือนกิน ป๊อปคอร์นเคลือบคาราเมลเลยอะ หอมอร่อยมากเลยค่ะ อืมแล้วเขาจะมีเป็นลูกเกด นะ ลูกเกดด้วย อืม อร่อยมาก ด้วยความที่มันเป็นน้ำผึ้งอะค่ะ มันเลยมีความหนึบแล้วก็หอม หอมขึ้นจมูกเลย อืมอร่อยมาก นี่ค่ะ สิ่งที่บีอยากให้สังเกตนะคะ บีอยากให้สังเกตด้านในเห็นปะ เห็นไหม เนี่ย มันคือกระดาษนะคะทุกคนนะข้างในเนี่ยเป็นกระดาษกระดาษสีน้ำตาลที่แบบว่าเขาสกรีนเนี่ยค่ะพวกรูปภาพน่ารักอ่ะเป็นแบบข้าวโพด สกรีนโลโก้นะคะ น่ารักอ่ะ แล้วก็ด้านหลังนะคะก็จะมีวิธีเก็บรักษานะคะ นะน่ารัก นะคะร้านนี้นะคะที่บีซื้อมานะคะเขาชื่อว่าร้าน Double Dessert นะคะ เนาะ Double Dessert ใช่ค่ะเขาขายเนี่ยค่ะพวกคอนเฟกเคลือบคาราเมลอย่างนี้นะคืออร่อยเอาจริงๆแม้บีอ่ะไม่ได้แบบ ดูตัวสินค้าเลยด้วยซ้ำอะค่ะว่าเขาเป็นคอนเฟกเคลือบคาราเมลเขาเคลือบน้ำตาลเขาเคลือบน้ำผึ้งคือจริงๆนะบีตอนที่บีซื้อบีไม่ได้ดูเลยด้วยซ้ำ บีสะดุดที่แพ็กเกจ นะจริงๆเนี่ยบีสะดุดที่แพ็กเกจที่แบบ แพ็กเกจเขาดูดีและสวยและเก๋แตกต่างมากๆนะคะซึ่งบีก็เลยต้องแบบสั่งมานะคะเพื่อมารีวิวแล้วก็มาให้ ทุกๆคนนะคะได้ดูเป็นแนวทางเนาะในการออกแบบดีไซน์ การคิดนอกกรอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันดีมากๆนะตัวเนี้ย ดีมากๆเลยนะคะทีนี้นะคะตัวขนาดกระปุกเนี่ยบีไม่แน่ใจเดี๋ยวบีจะใส่ ขนาดให้นะคะว่าไซส์เนี้ยไซส์ใหญ่เขาบรรจุเท่าไหร่แล้วก็ไซส์เล็กอย่างนี้นะคะเขาบรรจุเท่าไหร่เดี๋ยวบีจะใส่ข้อมูลไว้ให้ ด้านบนนี้นะคะเดี๋ยวที่นี้นะคะเรามาดูขนาดกระปุกกันนะคะตัวตัวใหญ่ก่อนนะคะเขาใช้กระปุกที่หน้ากว้างแปดเซนนะคะแปดเซนสูงอยู่ที่ สิบเจ็ดเซนค่ะความสูงอยู่ที่สิบเจ็ดเซน นะคะอันนี้คือ กระปุกไซส์ใหญ่นะคะไซส์ใหญ่ ส่วนกระปุกรองลงมานะคะไซส์เล็กลงมาเนี่ย เขามีหน้ากว้างอยู่ที่แปดเซนเหมือนกันค่ะแปดเซนนะคะแล้วก็ความสูงของกระปุกนะคะอยู่ที่ สิบสามเซน นะคะ นะสิบสามเซนอันนี้สูงสิบเจ็ดอันนี้สูงสิบสามนะคะหน้ากว้างแปดเท่ากันนะคะอ่ะอันนี้คือ เป็น รายละรายละเอียดนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่เออไม่รู้อยากจะรู้นะคะว่าเขาใช้กระปุกไซส์ไหนอะไรยังไงเมื่อกี้บีวัดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะยังไงค่ะบีก็หวังว่า ไอเดียนี้นะคะหรือการที่บีเปิดกล่องสินค้ามารีวิวสินค้าแบบนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับลูกเพจของบีนะคะหรือว่าผู้ติดตามบีไม่มากก็น้อยนะคะหรือเป็นไอเดียใหม่ๆนะคะสำหรับการ ปรับเปลี่ยนแพคเกจจิ้งหรือว่าการออกแบบแพคเกจจิ้งสำหรับมือใหม่นะคะก็มาดูกันได้นะคะหรือว่าถ้ามีอะไรที่อยากจะปรึกษาหรือว่าอยากจะรู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะก็สามารถติดต่อบีได้นะคะนะบีก็จะใส่ การติดต่อไว้ให้เนาะก็สามารถที่จะทักหรือโทรมาสอบถามบีได้เบื้องต้นนะคะในเรื่องของแพ็กเกจนะคะจะใส่อะไรยังไงขนาดเท่าไหร่นะคะก็มาปรึกษากันก่อนได้เนาะหรือว่า เอ่อใครที่มีแพ็กเกจอยู่แล้วและอยากจะแบบปรับให้มันดีขึ้นมาปรึกษาบีก็ได้นะคะบียินดีเลยนะคะนะยังไงก็ลองเอามาเป็นไอเดียกันดูนะคะถ้าใครนะคะอยากให้บีเปิด สินค้านะคะรีวิวแบบนี้อีกนะคะก็ช่วยกดแชร์กดไลค์นะคะกด subscribe ติดตามกดกระดิ่งให้บีนิดนึงนะคะแล้วครั้งต่อๆไปนะคะบีจะหาไอเดียดีๆหรือว่า ไอเดียที่แปลกนะคะที่น่าสนใจนะคะมารีวิวให้ดูแบบนี้อีกนะคะหรือใครที่มีสินค้าอยู่ในมือนะคะแล้วต้องการให้บีเนี่ยช่วยรีวิวให้นะคะก็สามารถส่งมาให้บีได้นะคะตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะสามารถที่จะส่งมาให้บีได้เลยนะคะบีก็จะช่วย รีวิวแล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้นะคะส่วนร้านนี้นะคะถ้าใครสนใจสั่งซื้อนะคะก็ ไปหาซื้อได้นะคะที่ร้าน Double Dessert นะคะเขา คือแบบ search ใน Facebook ก็น่าจะขึ้นเลยนะคะ Double Dessert คือเขาสวยและน่ารักมากๆเลยค่ะวันนี้นะคะบีต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้บีด้วยนะคะแล้ว ข้างหน้านะคะบีจะมาทำอะไรก็มาดูกันอีกทีนึงนะคะ วันนี้บีต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย